สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงพฤติกรรมการมีเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าวัยรุ่นในปัจจุบันนี้มีพฤติกรรมการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าการมีเพศสัมพันธ์นั้นเกิดจาก อันตรายหลาย ๆ อย่างทำให้เกิดเป็นโรคได้นะครับ ซึ่งการมีเพศสัมพันธ์จะทำให้เกิดการสัมสอนทางเพศ การมีทางเพศและก็รักร่วมเพศนะครับ เช่น การที่ทำให้เกิดการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ครับ เราจะมาดูกันว่าวิธีการป้องกันและก็สิ่งต่างๆ ที่ทำให้ปราศจากโรคนั้นมีอะไรบ้างเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ
โอ้คนนี้แม่งของจริง
เด็ดจริงเด็ดดี
อะไรดำๆอยู่ตรงกลางขาวะ
ไม่เคยเห็นเหรอวะ
ปกติของกูไม่ใหญ่ขนาดนี้ไง
โอเค อย่างนี้ต้องลองแล้ว
ไอ้สัตว์เขาบีบนมกันด้วยเหรอวะเนี่ย
โอ้ยจะเป็นผู้ชายคนนั้นจริง
เฮ้ยพวกมึง
ๆยังไงวะ
กูคุยกับผู้หญิงคนนี้อยู่อะ
โอ้เฮียแม่งใช้ได้
เชี่ยอย่างเอ็ก
สัมผัสยัง
ยังดิมึงจะบ้าหรือเปล่า
เฮีย ยังต้องลองแล้ว
กูเพิ่งคุยกับเขาเว้ย
ต้องหาโอกาสอยู่วะ
โอกาสแบบไหนวะ
โอกาสที่จะได้ <coughs> ไง
หมายถึง
เอากันไอ้สัส
โอ้ยไอ้เหี้ยโหดว่ะ พวกมึงกูถามอะไรหน่อยดิวะ เวลาพวกมึงมีอะไรกับแฟนเงี้ย พวกมึงป้องกันยังไงวะ
สำหรับกูนะเว้ยมันต้องใส่วะเสียเวลาเสียตังค์ เบือง ผู้หญิงเจ็บ มึงลองดูสดๆ
ว่ามันไม่คุ้มนะสำหรับ ถ้าจะไปท้องมาอะไรมาเนี่ยว่าใส่ถุงยางไว้ป้องกันไว้ดีแล้ว เผื่อพลาดมาอะไรมาก็เรายังเรียนกันอยู่เลย ทางที่ดีปรึกษาหมอดีกว่าวะ
โอเคแต่กูไปปรึกษาหมอดีกว่า เชื่อพวกมึงนี่ส้นตีนว่ะ สวัสดีครับหมอ
สวัสดีค่ะ
คืออย่างนี้ครับหมอ
คะ
คือผม อยากจะปรึกษาเรื่อง เรื่องถุงยางนะครับ
เรื่องอะไรนะคะหมอไม่ได้ยินเลยค่ะ
เรื่องถุงยาง
อะไรนะคะคุณหมอไม่ได้ยิน
เรื่องถุงยางครับ
ถุงยาง เรื่องอะไรนะคะ
เรื่องถุงยางเนี่ยหมอ
อ๋อ
ถุงยางเนี่ย
อ๋อถุงยางอนามัยจะมาปรึกษา
ใช่ครับผมอยากใส่ถุงยาง
อ๋อ
ผมอยากรู้ว่ามันต้องใส่ยังไง
อ๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอให้คำแนะนำนะคะ สำหรับการใส่ถุงยางอนามัยนะคะก็จะมีทั้งประโยชน์ของถุงยางอนามัยแล้วก็มีทั้งโทษของการไม่ใช้ถุงยางอนามัยนะคะอย่างน้องเนี่ยอยู่ในวัยเรียนเอ่อสมควรที่จะใส่ถุงยางอนามัยมากกว่าที่จะใช้วิธีคุมกำเนิดวิธีอื่นนะคะเพราะว่าถุงยางอนามัยนะคะก็มีประโยชน์ก็คือหนึ่งก็คือคุมกำเนิดได้สองนะคะก็คือป้องกันโรค ทางเพศสัมพันธ์ต่างๆ หรือว่ากามโรคได้นะคะ อย่างเช่นจะไม่ติดเอดส์อย่างเงี้ย เพราะว่าถุงยางบางยี่ห้ออาจจะใส่สารที่ทำให้ยับยั้งของโรค เอช ไอ วี อะค่ะ แล้วก็ไม่ติดโรค
อืม
เช่นโรคหูดหงอนไก่ หรือว่าโรคเริม หรือว่าโรคต่างๆ ทางเพศสัมพันธ์นะคะ
ครับ
ทำให้น้องปลอดภัยในการใช้ชีวิต ส่วน เรื่องที่สองนะคะ ก็คือ จะทำให้คู่รักของน้องที่น้องไปมีอะไรด้วยเนี่ยถึงจุดสุดยอดเร็วยิ่งขึ้น เพราะว่าทำให้การไวต่อการสัมผัสของน้องเมื่อเวลาใส่ของไปเนี่ยของของน้องก็จะไม่ไวต่อการสัมผัสเร็วค่ะ
อืม
สำหรับโทษของการไม่ใส่ถุงยางนะคะ น้องก็จะเสี่ยงต่อการท้องคู่รักอาจจะท้องแล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาก็คืออาจจะนำไปสู่การทำแท้งเป็นการฆ่าชีวิตมนุษย์อีกคนนึงอาจจะทำให้เกิดตาบาปติดตัวน้องตลอดชีวิตไปเลยก็ได้แล้วก็อาจจะทำให้ติดโรคทำให้เป็นปัญหาต่อน้องต่อไปเช่นติดเอดส์ทำให้เป็นปัญหาระยะยาวหรือว่าติดเริมทำให้
ครับ
อับอายต่อการไปหาหมอหรือว่าการใช้ชีวิตได้ค่ะ สำหรับประโยชน์ของถุงยางอนามัยก็ยังมีอีกมากมายนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ถุงยางอนามัย สุดยอดผลิตภัณฑ์แห่งมวลมนุษยชาติ สามารถคุมกำเนิด ป้องกันหนองในแท้ ป้องกันหนองในเทียม ป้องกันพยาธิในช่องคลอด ป้องกันเริม ป้องกันซิฟิลิส ป้องกันไวรัสตับอักเสบบี ป้องกันโรคเอดส์ ป้องกันมลภาวะจากเสียง ป้องกันตัว ป้องกันน้ำรั่วซึม ป้องกันแบคทีเรีย ป้องกันน้ำกัดเท้า ป้องกันหมา ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะจ๊ะ สนับสนุนให้คนพกถุงยางอนามัย
ซื้อทุกอย่างนะครับ
อันนี้นี่นี่
บนท่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ครบบ่ต้องคลอดยังนี่นี่เอ้าเอาหา
เฮ้ยแม่งเหนื่อย
เป็นไรวะ
ไปหาหมอมาหิวข้าวชิบหาย แดกเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ยังเลยวะ
ยังยังยัง
มึงกินยัง
เอาอะไรไหม
เอ่อ กินอะไรดี
เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน
เออเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยว
ใช่พิเศษ
พิเศษใส่ไข่ไหม
ใส่ไข่
โอเค รอไว้นี่แป๊บ
เฮ้ยเอาเฮ้ยใช่ผู้หญิงคนนี้ไหมวะที่มึงคุยด้วยอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยใช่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 
มึงว่าใช่ไหม
เฮ้ยใช่
งั้นพวกมึงไปซื้อกันเอง กูไม่แดก
กูว่า
กูจะไปแดกอย่างอื่น
โอ้ยเฮียเห็นหมีดีกว่าเพื่อน
หน้าปล่อยมันไปนั่งนั่งนั่งเนี่ยกูทำการบ้านเนี่ย
เออ
จะไปไหนล่ะครับ งั้นให้ผมไปส่ง อันนี้อยู่กับน้องเหรอครับ
อ๋อเปล่านั่นเราเอง ทำไมหรอ ก็ออกจะเหมือนเรานะ เนี่ย เราเอง
เอ่อเพื่อนใช้ไปซื้อแฟบนะครับผม
เดี๋ยวสิ เมื่อกี้ยังจะขึ้นห้องกับเราอยู่เลย
อ่า อ่า
ไม่ไปแล้วหรอ ไปเถอะ
ไม่ครับไม่ไม่ง่วงแล้วครับ
มาเถอะ
ไม่ไม่ดีกว่าครับผม
เห็นไหมนะครับ การมีเพศสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น เราควรรู้จักการป้องกันให้ถูกวิธีนะครับ เพื่อว่าผลที่จะเกิดตามมาทีหลัง และก็เพื่อความปลอดภัยสำหรับตัวเรานะครับ เอาเป็นว่าเอาไว้โอกาสหน้าเราค่อยพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวสวัสดีครับ